สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ หลังจากเดินทางกันมาตอนนี้ก็ โอ้เย็นเอาการแล้วครับ ประมาณ5 โมงเย็นนะฮะ ยังไม่ถึง นางรองเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้านางรองครับ เพิ่งออกจากหนองกี่มาได้ถึงหลักกิโลเมตรที่108นะฮะของเส้น24ครับ นี่ก็ฝนตก ตกหนักมากครับ มืดฟ้ามัวดินมาเลยนะ ฝนตกหนักมากเลย ทีวีอยู่หลังรถด้วยครับ มีทีวีจอใหญ่อยู่หลังรถไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ย อุปสรรคเยอะครับวันนี้อุปสรรคเยอะ เช้ารถติดครับ เย็นฝนตกครับ <laughs> โอ้ สงกรานต์ปีนี้ชุ่มฉ่ำฮะไม่ได้เล่นน้ำ แต่ก็โดนน้ำฝนแล้วกันนะโอ้ดูคันนี้นี่นั่งออกันอย่างดีนะมีผ้าใบปิดกันฝนนะครับ ของผมทีวีก็ห่อมาคิดว่าห่อมาดีอยู่นะ กลับถึงบ้านแล้วไม่รู้ว่าจะดีเหมือนที่ห่อหรือเปล่า น้ำเข้าได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ ถ้าน้ำเข้าแล้วเป็นเรื่องเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปจอดดูในปั๊มน้ำมันครับตอนนี้ก็ เข้าเขตอำเภอนางรองแล้วครับ เข้าเขตอำเภอนางรองแล้วเหลืออีกไม่กี่กิโลครับ แต่ว่าใช้ความเร็วไม่ได้ครับ ฝนตกครับพี่น้องฝนตกครับ แอร์นี่เย็นฉ่ำเลย ไอออกแล้ว ส่วน ฟอร์จูเนอร์นี่เด็กๆนี่อยู่ข้างหลังอยู่ช่วงไหนยังไม่รู้เลยครับไม่เห็นตามมาเลย โซฟานี่น่าจะเปียกแน่นอนโซฟานี่ เอาโซฟามาด้วยครับ โอ้ ฝนตกอย่างนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการขับรถ เจอทั้งฝนนะครับ สารพัดเลย ออกจากกรุงเทพมาก็ติดอย่างหนัก พอเข้าเขตบุรีรัมย์ก็ตกอย่างหนักเหมือนกันนะฮะ นี่เขาเรียกว่าฝนตกรถติดของแท้ แต่ก็ยังดีที่ไม่มีลมกันโชกนะครับถ้ามีลมกันโชกนี่อันตราย ต้นไม้ข้างทางนี่หักโค่นได้ อ๋อ มองยากนิดนึงครับเนื่องจากว่าฝนแรงมากเลย อันนี้เปิดไฟฉุกเฉินทำไมเนาะ ผู้ใช้รถใช้ถนนก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ โทรถามดิ ไล่ถามลูกดิฮอดไซส์ละ เดี๋ยว จะแวะไปเอา เจ้าอินดี้กลับบ้านด้วยนะครับ เนื่องจากว่าคนขับก็ ขับมาจอดไว้ให้แล้วครับ เนื่องจากว่า ทางทีมงานเขาจะหยุดเหมือนกันครับเขาจะหยุดเอารถเข้ามาล้างแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปเอารถนะครับ เดี๋ยวให้พี่สาวขับ เอากระบะกลับแล้วก็ให้ ลูกสาวขับฟอร์จูเนอร์ กลับเข้าบ้านนะครับ
ฮอดไสแล้ว
รถก็จะอยู่ใกล้ๆแถวบ้านนะ
ฝนตกบ่
อู้
เนี่ย
น้ำเต็มร่องถนนเลยครับ
เออไผขับป้าหรือปาน ปานขับ บ่ใช่แล้วบ่ใช่แล้ว
ป่านครับคือสิมานั่งคุยโทรศัพท์อยู่
เพราะว่า ฮอดอันนี้ยังฮอดหนองฮียัง อ๋อ
นี้เราก็จะถึงนางรองแล้วนะครับใกล้จะถึงนางรองแล้ว
เออ โอ้แม่ฮอดนางรองแล้วแม่ครับ ค่อยๆมาเด้อฝนตกแห้งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โอ้น้ำเต็มร่องถนนเลยครับ
ฮะ
แสดงว่าฝนตกแรงมาก แสดงว่าช่วงเมื่อกี้นี่ฝนตกที่บ้านเราตกทีแน่นอนเลย
นี่หยัง เออ
ปีนี้ฝนฟ้าดีมากเลย เจอทุกอย่างเลยทั้งฝนตกแดดออกรถติด <laughs> โอ้ย อู้ฟ้าแลบเปียบๆเลยครับ ผมนี่เป็นคนอู้ดูน้ำดิ อ้าโธ่ น้ำมาจากไสนี่พูดอ่ะ อู้
เออบ่ต้องเบิ่ง
น้ำเต็มลำห้วยเลย
เบิ่งข้างหน้า
อันนี้อะไรวะเนี่ยตลาดหน้ากอก หรือโรงงาน น้ำเต็มลำห้วยเลยครับ อู้ผมนี่กลัวอยู่สองอย่างนะ ที่กลัวแบบ ภัยธรรมชาตินี่คือกลัวฟ้าผ่าฟ้าร้องไอ้ฟ้าร้อง ส่วน อันที่ไม่ธรรมชาตินี่คือเข็มครับอีกอย่างหนึ่งคือเข็มฉีดยานี่ผมกลัวกลัว นะ แต่สัตว์ที่ผมรังเกียจที่สุดนี่คือคางคกครับ
ว่าสิจับอยู่เด้ออยู่มัน
น่าเกลียดน่ากลัว
แบบ ไข้นิ้วเนี่ย
เดี๋ยวจะจับกินกี่ก็เจียมใส่ แต่ตุ๊กแกกับจิ้งจกนี่ผมจับนะผมจับเลย เมื่อก่อนนี้อาชีพสมัยเด็กๆนี่อาชีพจับตุ๊กแกนี่เป็นอาชีพหลัก
ป้าเรียน
ฟ้าแลบแป๊บๆเลยครับ โอ้โหดูแสดงว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ฝนตกแรงนะเนี่ยน้ำล่องกลางถนนเนี่ยเต็มเลยครับ อู้ข้างนอกเสียงฟ้าร้องบุ้มๆเลย โอ้ยเสียวเสียว วิ่งวิ่งมาก็อยู่ๆก็หยุดตกไปดื้อๆครับ หมดฤทธิ์แล้วครับหมดฤทธิ์แล้ว ตอนนี้ก็เปิดไฟหรี่เปิดไฟ หน้ากัน วิ่งกันจ้าละวันแต่ที่จริงอากาศข้างนอกนี่สว่างนะครับ แสงสว่างข้างนอกนี่ยังสว่างจ้าเลยแหละแต่ว่ารถ เวลาฝนตกก็ต้องให้สัญญาณไฟเนาะ นี่ถึงนางรองแล้วนะครับน่าจะเป็นไฟแดงแรกนะที่ติดเนี่ย ให้ดูบรรยากาศ การเดินทางกลับบ้านนะครับ ว่าทุลักทุเลมากเลยปีนี้ อุ้ย ปล่อยคลัตช์ก่อนครับคลัตช์ตื้น กรอกเลย พอดี ไปยกเกียร์ลงทำชุด ซีลท้ายเกียร์ครับ อัดปอกท้ายเกียร์ใหม่ ทีนี้ช่างเอาเกียร์ขึ้นแล้ว มัน เขาเอาขึ้นแล้วเขาตั้งคลัตช์มันต่ำครับพอตั้งคลัตช์มันต่ำ เวลาผมเหยียบคลัตช์ลงไปนี่มันเหยียบได้นิดเดียว นี่แหละผมจะไปตั้งคลัตช์รถดำให้มันได้เหลือแค่นี้แหละ เหยียบได้นิดเดียวเนี่ยครับ แล้วก็ปล่อยมันจะขับง่ายครับสบายกว่า หลังจากนี่แหละครับหลังจากสงกรานต์เสร็จนี่แหละครับผมจะ ให้ช่างเขา ตั้งคลัตช์ให้ใหม่ให้มันคลัตช์มันต่ำลงครับเจ้าอินดี้ เนื่องจากว่าตอนนี้คลัตช์เจ้าอินดี้สูงมาก เวลาเหยียบนี่ถอนคลัตช์จนยกขาจน หัวเข่าแทบจะชนพวงมาลัยยังไม่สุดเลย โอ้ รถแรงรถแรง ดูอีสุรุ่นไหนวะเนี่ย รุ่นคุณปู่ แต่ว่าแต่งได้เท่มากเลย วิ่งอยู่ข้างหน้าเรานี่ครับ ยินดีต้อนรับสู่อำเภอนางรอง นี่ก็ถึงนางรองนะครับ วันนี้นี่ไม่รู้ว่า 2 ทุ่มผมจะถึงบ้านไหมเนี่ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วมันมาเป็นละลอกละลอกครับ 2 ทุ่มจะถึงบ้านไหมติดยาวเหลือเกินครับแต่ถ้าพ้นอำเภอนางรองไปนี่รถน่าจะโล่งนะ เพราะว่าอำเภอนางรองกับอำเภอประโคนชัยนี่ก็คือ เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่รถต้องแยกกันนะครับออกหลายๆเส้นทางนะครับ รถที่จะไปบุรีรัมย์นะฮะจะไป หลายๆอำเภอก็แยกออกตรงอำเภอนางรองก็ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นตัวอำเภอประโคนชัยนี่ประโคนชัยปราสาทนี่แน่นอนครับตรงนั้นนี่ รถก็จะเหลือแค่อุบลกับอำนาจนะครับไปฝั่งนู้นนะศรีสะเกษแค่นั้นเองนะครับ มันมาอีกแล้วครับมันมาอีกแล้วมาชุดใหญ่เลยทีนี้ มาชุดใหญ่แบบแน่นๆเลย ไม่รู้ว่าทีวีจะเป็นยังไงนะ สงสัยก็ต้องเอาไปตั้งทิ้งไว้ก่อนให้มัน ไม่เปียกน้ำแล้วค่อยไปเสียบปลั๊กเปิดดู ปล่อยไว้หลายวันเลยแหละค่อยมาลองนะครับ ทีวีไม่งั้นไม่ได้เอาไปแล้วไปเสียบปลั๊กเปิดเลยไม่ได้ความชื้น
จะล่มยัง ผ่านทะลุเลย ไฟสิประสบ
น้ำเขามอเตอร์หมด
จะไปเป่าออก
แมนมันต้องเอาไปตั้งให้แห้งเลย นะขนเครื่องซักผ้าตู้เย็นพัดลมนะแต่ละคน โอ้ย นี่ โอ้รถดำนี่น่าจะ วิ่งงาน แถวไหนเนี่ยกรุงเทพเปล่ากลับบ้านนะ คราวนี้เราก็ เข้ามาสู่เขตอำเภอนางรองแล้วนะครับดูฮะฝนตกแรงไม่แรงครับน้ำถึงกับท่วมฮะท่วมขังถนนเลยนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมขังถนนที่อำเภอนางรองนะฮะเนื่องจากว่าฝนตกแรงมากครับเมื่อกี้ นี่ ป้าย สัญญาณจราจรที่ว่าหยุดตรวจของตำรวจก็ล้มระเนระนาดเลยเมื่อกี้น่าจะลมแรงมากนะครับ นี่ฮะรถก็ติดครับฝนก็ตกครับพี่น้องครับสารพัดเลยนะ ตอนนี้อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอนางรองครับ โอ้นี่ครับกลางไฟแดงเลยนะพี่น้องนะ น้ำท่วมบุรีรัมย์ครับน้ำท่วมอำเภอนางรองฮะ โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ดูนะฮะ นี่เขตตัวอำเภอนะครับ ฝนตกมาถึงกับน้ำท่วมแสดงว่าปีนี้ฝนดีแน่นอนฮะโอ้ สำหรับคลิปนี้ก็โอ้เดินทางมาถึงอำเภอนางรองแล้วฮะแต่ก็ยัง รถยังไม่บางเลยนะครับ ยังติดอยู่นะฮะยิ่งไฟแดงเยอะๆด้วยอำเภอนางรอง โอ้ยตายตาย โอ้น้ำก็ขังเจิ่งนองเต็มท้องถนนเลยครับ นะส่วนรถเล็กรถเครื่องเบนซินนะรถโหลดเตี้ยก็ขยับชิดเลนขวาหมดเลย ของเราก็อยู่เลนซ้ายนะครับ ซ้ายสุดด้วยตอนนี้น้ำขังเลย
นี่จะคนเขาปั๊มอยู่
อย่าพาแม่บ้านแวะปั๊มน้ำมันก่อนนะจะเติมน้ำมันด้วยครับก็จะเติมจากที่นี่ไปเลยนะครับเต็มถัง นะครับ เดี๋ยวก็ ดีเซล B7 นะฮะเราก็จะใส่ B7 มีช่องให้เติมอยู่ครับ นี่ครับตอนนี้ช่องแคบมะละกาเลยตอนนี้ในปั๊มน้ำมันนี่เต็มเอียดเลยครับ
ห้องน้ำไม่ใช่วะ
นู่นห้องน้ำนี่อยู่นู่น ข้างหลัง เดี๋ยวเราลงไปเติมน้ำมันก่อนครับตอนนี้ก็น่าจะเติมจากที่นี่แล้วก็ถึงบ้านเลยนะครับ ครับ เต็มเลย เพราะว่าถ้าผมยังวิ่งงานอยู่ที่บ้านกรวดเนี่ย ผมจะเติมไปก็ประมาณ 700 จากบ้านกรวดถึงบ้านที่อุบลนะครับ ถ้าใส่เจ้าอินดี้ใส่รถดำเราก็จะอยู่ประมาณ 1,100 ครับ 1,100 ถึงอุบล แต่นี่เราเติมจากนางรองนะฮะ มาดูว่าจะเท่าไหร่นะครับ จะมาดูกันว่าจะเท่าไหร่ อู้ตายตายตาย ถึงจะเต็มนะครับ ตอนนี้น้ำมันผมเลยครึ่งถังมานิดนึง เรามาดูกัน นี่ตอนนี้ก็เมื่อเช้าเติมมา800 กว่าบาทนะครับ จำไม่ได้ว่า800เท่าไหร่ เพราะว่าเขาทอนมามันมีเศษเหรียญเศษตังค์ด้วย แต่ตอนนี้เราก็เติมเข้าไปแล้ว ตอนนี้600เข้าไปแล้วครับ 600 จะมาดูว่าวิ่งจากกรุงเทพถึงบ้านจะใช้น้ำมันกี่ร้อยนะฮะ กี่ร้อยจำนวนลิตรเราก็มาคำนวณเอานะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ800ก็ 1,600 ครับ 1,600 นะ ผมคิดว่าน่าจะ 1,600 นะครับ นี่ครับ เราก็จะเติมอัดเข้าไป800ครับ นี่นะครับ รถเยอะมากครับ พี่น้องฮะ นี่ครับ พี่ๆน้องๆหลายๆท่านเดินทางกลับบ้านนะฮะ ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าฝนตก น้ำถึงกระท่วมเลยครับ
ลูกค้ามีบัตรบริการไหม
ไม่มีครับ ครับผม
สักครู่พี่
ครับ เดี๋ยวเราก็จะแวะเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ เนื่องจากว่าอากาศเย็นครับ เลยทำให้ปวดท้องฉี่บ่อยนะ นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตัวอำเภอนางรองฮะ เด็กๆระวังนะฮะ ระวังรถนะ ตอนนี้ก็หลายๆท่านก็จอดแวะเติมน้ำมันนะครับ ก่อนเดินทางกลับบ้านนะฮะ รถเยอะมากครับ ตอนนี้ก็เฉพาะในปั๊มนี่ก็แทบจะหาที่จอดไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนบนท้องถนนก็โอ้วิ่งไม่ขาดสายเลย ตอนนี้ก็ 5:30ครับผม 5:30แล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ